สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความต้านทานค่ะซึ่งอยู่ในสาระที่2วิทยาศาสตร์กายภาพมาตรฐานว2.3 เข้าใจความหมายของพลังงานการเปลี่ยนแปลงและการถ่ายโอนพลังงานปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสารและพลังงานพลังงานในชีวิตประจําวันธรรมชาติของคลื่นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับแสงเสียงและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารวมทั้งนําความรู้ไปใช้ประโยชน์นะคะรูก็มีวิดีโอให้นักเรียนได้ ไปศึกษากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องความต้านทานไฟฟ้ากันค่ะเมื่อนักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนะคะนักเรียนอ,อย่าลืมไปคอมเมนต์ชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ในใต้คลิปวิดีโอนะคะซึ่งครูจะเช็คชื่อจากตรงนั้นนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะก็ไปรับชมวิดีโอกันได้เลยค่ะความต้านทานไฟฟ้าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ความต้านทานไฟฟ้ากันนะครับความต้านทานไฟฟ้าคืออะไรและมีความสำคัญกับเราอย่างไรวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับเอาล่ะครับเรามาเริ่มหาคำตอบกันจากการดูความหมายของคำว่าความต้านทานไฟฟ้ากันดีกว่าครับความต้านทานไฟฟ้าคือสมบัติของตัวนำไฟฟ้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านไปได้มากหรือน้อยต่างกัน ถ้ากระแสไฟฟ้าผ่านไปได้มากแสดงว่าตัวนำไฟฟ้ามีความต้านทานไฟฟ้าน้อยถ้ากระแสไฟฟ้าผ่านได้น้อยแสดงว่าตัวนำไฟฟ้ามีความต้านทานไฟฟ้ามากถ้าหากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากขึ้นความต้านทานไฟฟ้าสามารถเปรียบเทียบได้กับท่อน้ำขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับซึ่งท่อขนาดใหญ่ จะให้น้ําไหลผ่านได้มากกว่าท่อขนาดเล็กนั่นคือท่อขนาดใหญ่มีความต้านทานน้อยกว่าท่อขนาดเล็กความต้านทานไฟฟ้ามีหน่วยที่ใช้โดยทั่วกันคือโอห์มและหน่วยโอห์มเขียนแทนด้วยสัญ,ญลักษณ์โอห์มครับและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่แสดงความเป็นตัวต้านทานในวงจรไฟฟ้าเราจะเขียนแทนด้วยสัญ,ญลักษณ์แบบนี้ครับ เพื่อนๆครับเวลาที่เราอ่านค่าความต้านทานไฟฟ้าเราสามารถอ่านได้แบบนี้นะครับความต้านทานหนึ่งโอห์มคือความต้านทานไฟฟ้าของตัวนําเมื่อต่อปลายทั้งสองของตัวนําเข้ากับความต่างศัก, wow, ก์ไฟฟ้าหนึ่งโวลต์มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหนึ่งแอมแปร์ครับและความต้านทานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้ครับ 1. ชนิดของลวดตัวนํา 2. ขนาดของลวดตัวนำสามอุณหภูมิกับความต้านทานไฟฟ้าเอาล่ะครับเรามาดูรายละเอียดของปัจจัยที่มีผลต่อความต้านทานอย่างแรกกันนะครับนั่นคือชนิดของลวดตัวนำตัวนำต่างชนิดกันและมีขนาดเท่ากันจะมีค่าความต้านทานไฟฟ้าแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆอ,อย่างในกรณีเปรียบเทียบ โลหะเงินกับโลหะทองแดงโลหะเงินจะมีความต้านทานมากกว่าโลหะทองแดงครับปัปจจัยอย่างที่สองคือขนาดของลวดตัวนำตัวนำชนิดเดียวกันที่มีขนาดต่างกันจะมีความต้านทานไฟฟ้าแตกต่างกันโดยตัวนำที่มีขนาดใหญ่จะมีค่าความต้านทานน้อยกว่าตัวนำที่มีขนาดเล็กและเมื่อลวดตัวนำมีขนาดเท่ากันตัวนำที่สั้นกว่า จะมีค่าความต้านทานน้อยกว่าตัวนำที่ยาวกว่าปัจจัยอย่างที่สองคือขนาดของลวดตัวนำตัวนำชนิดเดียวกันที่มีขนาดต่างกันจะมีความต้านทานไฟฟ้าแตกต่างกันโดยตัวนำที่มีขนาดใหญ่จะมีค่าความต้านทานน้อยกว่าตัวนำที่มีขนาดเล็กและเมื่อลวดตัวนำมีขนาดเท่ากันตัวนำที่สั้นกว่าจะมีค่าความต้านทานน้อยกว่าตัวนำที่ยาวกว่า ปัจจัยปัจจัยอย่างที่3คืออุณหภูมิกับความต้านทานไฟฟ้าสามารถแบ่งได้เป็น3แบบคือ1ตัวนำที่เป็นโลหะบริสุทธิ์เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่าความต้านทานไฟฟ้าของตัวนำจะเพิ่มขึ้นเช่นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นโลหะเงินและโลหะทองแดงจะมีค่าความต้านทานไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 2. ตัวนำที่เป็นโลหะผสมเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่าความต้านทานของโลหะผสมจะเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มน้อยกว่าโลหะบริสุทธิ์ 3. ตัวนำที่เป็นสารกึ่งตัวนำ,เ,วนำ,เ,นวนำเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่าความต้านทานไฟฟ้า,า,าของตัวนำจะลดลงเช่นคาร์บอนและซิลิคอนเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่าความต้านทานไฟฟ้าจะลดลง เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆมาถึงตรงนี้ไม่งงใช่ไหมครับน้องๆครับโดยทั่วไปแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชิ้ความต้านทานแตกต่างกันอย่างเช่นการเพิ่มหลอดไฟลงในวงจรไฟฟ้าของการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมโดยผลที่ได้คือไฟฟ้าจะสว่างน้อยลงเพราะหลอดไฟที่เพิ่มเข้าไปนั้นแสดงความเป็นตัวต้านทานไฟฟ้าด้วยนั่นเองครับเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เรื่องความต้านทานไฟฟ้าเรามาชมกิจกรรมการทดลองกันดีกว่านะครับดังนั้นในการทดลองจะใช้ตัวต้านทานในการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างความสามารถในการต้านทานไฟฟ้ากับปริมาณกระแสะไฟฟ้าอย่างชัดเจนถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ แอมมิเตอร์สายไฟและปากหนีบจอร,ระเข้ฐานไฟฉายตัวความต้านทานขนาด100โอห์ม200โอห์มและ300โอห์มถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำการทดลองกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากนำแอมมิเตอร์มาต่อเข้ากับฐานไฟฉาย แล้วนำตัวความต้านทานขนาด100โอห์มมาต่อให้ครบวงจรค่ะให้เพื่อนๆอ่านค่าที่ได้จากแอมมิเตอร์ดูนะคะจากนั้นก็เปลี่ยนนำตัวความต้านทานเป็นขนาด200โอห์มค่ะนำมาต่อให้ครบวงจรเช่นกันแล้วอ่านค่าที่ได้จากแอมมิเตอร์ สุดท้ายก็เปลี่ยนเอาตัวความต้านทานขนาด300โอห์มมาต่อให้ครบวงจรบ้างค่ะและอ่านค่าที่ได้จากแอมมิเตอร์ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ดังนี้ค่ะเพื่อนๆตัวความต้านทานที่มีค่ามากจะทำให้กระแสะไฟฟ้าที่ผ่านวงจรมีค่าน้อยลงส่วนตัวความต้านทานที่มีค่าน้อยจะทำให้กระแสะไฟฟ้าที่ผ่านวงจรมีค่ามากขึ้นค่ะเอาล่ะครับ ก่อนที่จะหมดเวลาของคาบนี้เรามาทบทวนกันหน่อยนะครับความต้านทานไฟฟ้าเอาล่ะครับก่อนที่จะหมดเวลาของคาบนี้เรามาทบทวนกันหน่อยนะครับความต้านทานไฟฟ้าคือสมบัติของตัวนำไฟฟ้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านไปได้มากหรือน้อยต่างกันโดยเมื่อค่าความต้านทานสูง กระแสะไฟฟ้าที่ไหลผ่านในวงจรจะน้อยเวลาสำหรับคาบเรียนของเราก็หมดลงแล้วนะครับเพื่อนๆ